สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ยอดขอรับการส่งเสริมการลงทุน หรือ บี โอ ไอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทะลุ หกจุดหก แสนล้าน สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณกฤษ เทิดทศรีรศักดิ์ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ บี โอ ไอ เปิดเผยว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีโครงการขอรับการส่งเสริมการลงทุน รวมทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า โครงการ เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีเงินลงทุน หกแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นมูลค่าที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด นอกจากนี้การออกบัตรส่งเสริมซึ่งเป็นขั้นที่ใกล้จะลงทุนจริงมากที่สุดก็มีแนวโน้มที่ดี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโครงการที่ออกบัตรส่งเสริมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ โครงการ เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ และมีมูลค่าเงินลงทุน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นสัญญาณที่ดีว่าในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า จะมีการลงทุนจริงที่มากยิ่งขึ้น สำหรับการขอรับการส่งเสริมการลงทุนใน สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมาย มีเงินลงทุน สี่แสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบแปด ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการขอรับการส่งเสริมทั้งสิ้น โดยเงินลงทุนส่วนใหญ่นั้นอยู่ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท รองลงมาได้แก่ อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน มีมูลค่า หนึ่งแสนห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท อุตสาหกรรมเกษตรและแปรรูปอาหาร มูลค่า แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท อุตสาหกรรมปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ มูลค่า ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท และอุตสาหกรรมดิจิตอล มีมูลค่า สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ตามลำดับ นอกเหนือจากอุตสาหกรรมเป้าหมายแล้ว ธุรกิจที่มีเงินลงทุนสูง ได้แก่ กิจการผลิตพลังงานไฟฟ้า โดยเฉพาะพลังงานหมุนเวียน กิจการพัฒนานิคมอุตสาหกรรม กิจการขนส่งและโลจิสติกส์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโครงการลงทุนขนาดใหญ่ในหลายกิจการ เช่น กิจการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ทั้งแบบ บี อี วี พี เอช อี วี และไฮบริด มูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ผู้ลงทุนรายสำคัญเช่น บี วาย ดี และ Horizon Plus กิจการ Data Center มูลค่ากว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท ผู้ลงทุนรายสำคัญเช่น Amazon Website Service เอ ดับเบิลยู เอส และกิจการโรงแยกก๊าซธรรมชาติของปตท.มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท สำหรับยอดขอการลงทุนใน อี อี ซี นั้น เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว การลงทุนใน อี อี ซี นั้น ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายสำคัญ มีสัดส่วนกว่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าการขอรับ การส่งเสริมทั้งหมด โดยมีการขอรับการส่งเสริมจำนวน หกร้อยสามสิบเจ็ด โครงการ คิดเป็นเงินลงทุนรวม สามแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมูลค่าการลงทุน กระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมเป้าหมายเช่น อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า อุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ และอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น กิจการผลิตพลังงานไฟฟ้า กิจการพัฒนานิคมอุตสาหกรรม กิจการขนถ่ายสินค้าสำหรับเรือบรรทุกสินค้าเป็นต้น ในส่วนของการขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ มีมูลค่า สี่แสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจีนมีมูลค่าขอรับการส่งเสริมการลงทุน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท รองลงมาคือญี่ปุ่น มูลค่า ห้าหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท สหรัฐอเมริกามูลค่า ห้าหมื่นสองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ไต้หวัน สี่หมื่นห้าพันสองร้อยสิบห้า ล้านบาท และสิงคโปร์ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ตามลำดับ ความคืบหน้าล่าสุด สุพันธ์ทำนายเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมคว้า ห้า โอกาส พร้อมตั้งรับ ห้า วิกฤต จากสภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอย นายสุพันธ์ มงคลสุธี รองหัวหน้าพรรค และประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจ พรรคไทยสร้างไทย ทำนายว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจไทยจะต้องเผชิญกับวิกฤต ห้า ด้าน แต่ยังมีโอกาสอีกในด้านของเศรษฐกิจอีก ห้า เรื่องด้วยกัน เนื่องจากเศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำ วิกฤตแรกที่ประเทศไทยต้องเผชิญก็คือ ปัญหาด้านของภูมิรัฐศาสตร์ที่โลกแบ่งเป็นขั้วต่างๆ นอกจากภาวะสงครามแล้ว ยังมีการทำสงครามทางการค้าตามมา ก่อให้เกิดการกีดกันทางการค้า การส่งออกต่างๆจะยากขึ้น ราคาพลังงานสูงขึ้น เงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้น ราคาสินค้าจะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้เศรษฐกิจชะลอทั่วโลก วิกฤตที่สองคือวิกฤตหนี้สิน ปัจจุบันนั้นประเทศไทยมีหนี้สาธารณะสูง ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ และขณะเดียวกันนั้นหนี้ครัวเรือนในประเทศก็ยังสูงถึงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สูงเกือบที่สุดในโลก เพราะโดยปกติแล้ว เมื่อหนี้สาธารณะสูง หนี้ครัวเรือนควรจะต้องต่ำ แต่ในปัจจุบันนั้นสูงทั้งหนี้สาธารณะและหนี้ครัวเรือน ซึ่งนับว่าอันตรายมาก นอกจากหนี้ครัวเรือนที่มองเห็นแล้ว อยู่ในระบบยังมีภาระหนี้แอบแฝงอีก คือหนี้นอกระบบที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ และมีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้น เพราะประชาชนไม่สามารถเข้าถึงเงินกู้ในระบบได้ ปิดกั้นการทำมาหากินของประชาชนส่วนใหญ่ วิกฤตที่สาม คือการขาดดุลการค้า ประเทศไทยได้ดุลการค้ามาอย่างต่อเนื่องหลายปี จนกระทั่งปีที่ผ่านมาเริ่มขาดดุลการค้า และมีความเสี่ยงที่จะเป็นต่อเนื่องไปอีกหลายปี เนื่องจากราคาพลังงานที่สูงขึ้น และการกีดกันการค้าที่เกิดขึ้นอาจนำไปสู่การกู้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น วิกฤตที่สี่ คือการเปลี่ยนแปลงด้านของเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว การนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ และระบบอัตโนมัติต่างๆ ที่อาจจะกระทบอุตสาหกรรมทั้งระบบ รวมทั้งตลาดแรงงาน ไทยนั้นต้องมีการพัฒนาฝีมือแรงงานเพิ่มขึ้น เพื่อเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น วิกฤตที่ห้า วิกฤตสุดท้ายคือเสถียรภาพของรัฐ และความไม่เป็นเอกภาพของรัฐบาล เนื่องจากรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีไม่สามารถบริหารงานได้อย่างมั่นคง ขาดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ระหว่างแกนนำรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลทำให้เกิดความขัดแย้งในทางการทำงานตลอดเวลา รวมถึงปัญหาคอร์รัปชันที่เกิดขึ้น และไม่สามารถแก้ไข อย่างไรก็ตามนายสุพันธ์ยังกล่าวอีกว่า ประเทศไทยยังมีโอกาสอีก ห้า ด้านก็คือ หนึ่ง โอกาสด้านการท่องเที่ยว เนื่องจากมีการคาดการณ์กันว่า หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า จะมีความต้องการการท่องเที่ยวที่สูงขึ้นทั่วโลก และไทยนั้นเป็นจุดหมายของการท่องเที่ยว รวมทั้งการเปิดประเทศของจีน ที่จะทำให้ไทยนั้นได้รับอานิสงส์จากนักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาในไทย นายสุพันธ์ประเมินว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านคน และการท่องเที่ยวจะเป็นเครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ สอง การเคลื่อนย้ายทุนและตลาดทุน นายสุพันธ์คาดการณ์ว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลกจะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายการลงทุนทั้งในด้านของการย้ายฐานการผลิตและการย้ายตลาดทุนจากประเทศจีนและเครือข่าย โดยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นเป้าหมายใหม่ของการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และไทยเองควรจะเร่งเพิ่มศักยภาพในการดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามามากขึ้น สาม การลงทุนจากภาครัฐจะมีเพิ่มขึ้นเพราะการก่อสร้างโครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ จะเริ่มกลับมาหลังจากที่ชะงักไปในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่ง สี่ วิกฤตด้านความมั่นคงทางอาหารของโลกจะทำให้ทุกประเทศเร่งกักตุนและหาแหล่งอาหารเพิ่ม เป็นโอกาสของไทยเพราะไทยนั้นเป็นแหล่งผลิตอาหารรายใหญ่ของโลก หากไทยสามารถยกระดับ การผลิตอาหารแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำของสินค้าเกษตร ยันปลายน้ำไปจนถึงการแปรรูป สนับสนุนการส่งออกและเร่งหาตลาดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้อีกทางหนึ่ง ห้า การเลือกตั้งที่จะมาถึงจะทำให้กระแสเงินสะพัดขึ้นในประเทศ รวมถึงโอกาสที่จะได้รัฐบาลใหม่ที่มีเสถียรภาพมากกว่าเดิม และอาจจะมีรัฐบาลที่พัฒนาเศรษฐกิจได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย